อยากเห็นหมากไหมน้อง
เดินไปดูไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่พา
เขาขับรถลงมาในนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่พาเก็บอุ้ยมีมะพร้าวด้วย
มะพร้าวเหรอ
ใช่สิ
ที่เป็นลูกหรือว่าที่เป็นแบบไหน จะเอาเหรอ
เอาทำไมอ่ะมันกินไม่ได้
มดขึ้นละ
ลุงนูนไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า
นู่นข้างบนมีเพียบเลย ไม่รู้มองไม่เห็นกล้อง
นี่คือวิธีการหาหมากจ้ะ
น่าจะเล็กพอละ
หนึ่ง
เอากลับไปกินล่ะเอาใส่ถุง
เอากลับไปกินทำไมอ่ะ กินเป็นเหรอ
กินไม่เป็น
เดี๋ยวหมากยัน
<laughs> ใช่เดี๋ยวยัน
หมากยันแล้วเราซ้ำนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงหาเดี๋ยวนี้ไม่หาแล้ว
ยังไม่ได้ใส่ไมค์เดี๋ยวค่อยไปติดไมค์ที่ตรงนู้น
หมากเยอะมากดูดิ
มองเห็นไม่รู้ อ๋อมองเห็นมองเห็นแต่ว่าไม่ได้ซูมนะขี้เกียจซูม
นี่ ข้างบนอีกถ้าหล่นใส่หัวแล้วก็น่าจะแหกไปหรือเปล่า
ไปเถอะ มองไม่เห็นนะ ถ่ายไปถือไป
หนึ่งลูก
เดี๋ยวค่อยเทน้ำ
คนหาหมานี่คงต้องแบบ แวะดูสักหน่อยเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ยังไม่ตาย มีใบ
น้ำขึ้นไหม
น้ำขึ้นเหรอน้ำเน่าจัง
แสงเห็น
นี่เดินลงทางนี้ไหม นายตอนลง
กำลังยืด เรียบร้อย
โอเค อันนี้คือที่เรามาปลูกนะ มันหลายต้นอยู่นะ อันนี้สามต้นแล้วก็มีตรงนี้อีก
ถ้ารอดหน้าแรงไม่ได้ก็ นี่
สองต้นที่เป็นสปอร์อะ ที่ใต้ใบอะมันก็จะแบบ
ก็
มันขยายพันธุ์ง่ายแต่ว่า
ความอ้อมมา
จำเป็นต้องมีน้ำนะทุกคนเพื่อนๆ น้ำมันแห้งแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทุเรียนที่เรามาปลูกไว้ว่า ยังอยู่ไหม
ฮัลโหลยังอยู่ดีไหม
ฮัลโหลแต่เราว่าไม่แน่นะ
อยู่
ไม่แน่
เราเห็นไปแล้ว
แต่ว่าเราจะไม่รดน้ำเราอาจจะแบบ
รีบเดิน
เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนเรา
รีบเดิน
เฮ้ยแตกยอดด้วย กะว่าจะเอามีดเอาพลามาแต่ก็ลืม เดี๋ยวเดินลงข้างล่างก่อนไหม
ถือเนาะ
จะได้ดู จะดูอะไรเขาเรียกเดี๋ยวแป๊บนะ จะได้ดูมะพร้าว น่าอย่าแกวกไอ้นั่นเยอะนะเดี๋ยวมันโดนช้ำ เพราะว่ามัน ต้อง มัน เราไม่ได้รดน้ำเลยนะ โอ้ยกลัวทุเรียนตายโอ้ยตรงข้างล่างตายแล้วต้นหนึ่ง สองต้น แม่ง แต่ยังมีต้นที่รอดอยู่นะแตกใบสวยด้วย
โอเค
เดี๋ยวเดินมาดูกันนั่นลงมาทางนี้ ได้ดู เขาเรียกว่าอะไรอะที่เรามาปลูกฝั่งนี้ เอานะถือ เงาะ
เงาะ
ตายแล้วหรือเปล่าวะอยู่ตามแถวนี้
นี่นะ
มันตรงนี้มีต้นหนึ่งอะ ตรงนี้มีไหม
ไม่มีไหม
มีต้นหนึ่ง ตรงไหนวะ สับสนไปหมด
ตรงนู้นน่ะมี
มันต้องมีใบแล้วอะถ้ามันยังรอดอะ แบบนี้มันไม่รอดดิของเขาโตแล้ว ทุเรียนของเขา
ต้นนั้นมันโตแต่แรก ต้นนี้ยังเราอยู่เหมือนเดิม
รกแต่มันก็รอดไงของเรามันไม่รอดดิ นี่ไงรอดต้นหนึ่งตรงนี้แต่อีกต้นไม่รู้หาบ่เจอดิ เงาะต้นเงาะ ทุเรียนก็คือแบบไซโยนาระเลย ต้นนี้ยังไม่ตาย แต่ว่าใกล้ เดี๋ยวเราจะมากู้ชีพมันนะ แต่ว่ายอดมันแตกยอดมันไม่ได้ตายก็จริง มันไม่ใบมันเริ่มเหี่ยวก็จริงแต่มันก็เริ่มแตกยอด ไม่รู้แหละ ติด
หัวดำดีมาก
เหมือนว่าตรงนี้รอดนะต้นหนึ่ง แต่ตรงนี้น่าจะตาย ตรงนี้น่าจะตาย เนี่ยรอดยังไม่ตายแต่ว่าก็คือแบบ มันจะต้องรดน้ำเอ้ย ข้างบนก็ยังรอดอ่ะ เหมือนทุเรียนป่ามูซันคิงอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ต้องเอาน้ำมาลด นี่ไงต้นนี้ก็รอด ต้นนี้รอดนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ หาอะไรมาตัดแต่งแล้วก็เอาน้ำมาลดนะทุกคน เรากำลังดูว่าขึ้นไปข้างบนอีกไหม มันมีคนมาเดินอะ หลายต้น
ก็ไม่รอดพี่นะก็ไม่รอด
ต้นเล็ก
หอมผักก็ยังยำ
คนละอย่าง
ผักหน้าตาคล้ายกันก็เยอะแยะ เรียบร้อย
ขอบคุณ
เป็นอย่างดอก
คนนอกสายตา เขาเรียกว่าดอกอะไรนี่
แดนดีไลออนของไทย
<laughs> ดอกผักกาด เขาเรียกว่าผักกาดเหมือนกันแต่ไม่รู้ผักกาดอะไร
อย่าไปยุ่งกับฉัน
<laughs> ร้อนมาก แบบอย่างน้อยตายก็เหลือก้านเหลืออะไรไว้เราดูต่างหน้ามั้ง นึกออกไหม เหลือก้านแห้งๆไว้ดูต่างหน้ามันก็ยังดีนี่ไม่เหลือก้านก็ตายหมด ฮะ อย่าเอามันแถวนี้ได้ไหมเป่าอยู่แถวนั้นไม่ว่า มันเป็นฝุ่น
ไปเลยนะไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ใกล้มืดใกล้เย็นแล้วนี่เรามาก็5 โมง
ภูมิใจนำเสนอ
ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ
องุ่นบราซิล ปลูกมากี่ปีแล้ววะ3 ปี 2 ปี 2 ปี 2 ปี
คือต้นมันต้องใหญ่ๆอ่ะมันถึงจะเป็นอ่ะ เอาวะ เริ่มเป็นดอกเลย
เป็นดอกอะไรล่ะแค่เป็นผลน่ะแค่เป็นต้นน่ะให้ได้ก่อน
แค่เป็นพุ่ม <laughs> จะตายมันอะ ร้อนนะ
มันเป็นองุ่นบราซิลอ่ะตอนแดดตอนร้อนตอนฝนเด็ก
แต่มันก็ไม่โตเท่าไหร่ไงตอนที่เอามาต้นเล็กๆป่ะหรือว่าต้นเท่านี้
ต้นเล็กๆเล็กเลย
เออนี่ก็ดีมากแล้วล่ะ
โรแมนติกไม่ไหว เย็นด้วย
อ๋อนี่ไงมันก็มีนะ
นี่จ้ะ
มันเป็นของเขาหรือของเราไม่รู้ที่มัน
อะไรจ้ะ
มีผักไอ้เนี่ย
อ๋อ ผักฟืน
เออผักเฟิร์นเนี่ย น่าจะใช่นะ
ตรงมุมนี้ยังติดของเราอยู่
หมายถึงว่าที่พ่อนายบอกไง ว่ามีอ่ะไม่รู้ว่าเป็นที่ว่ามันหล่นมาจากของเราหรือเปล่า ต้นอ่ะ โดนน้ำพัดมา
หรือไม่ก็แบบไอเนี่ยของเขาก็มีไงอาจจะพัดมา
ฝั่งนู้นใช่ไหม
หันไปมองข้างบนอีกนิดนึงเป็นต้นกล้วยอ่ะ นั่นอ่ะ
ที่เคยมาเก็บคือจากสวนเพื่อนใช่ไหม
ใช่เนี่ยฟืนข้างบนอีกนิดนึงก็ฟืน
ฝั่งบนนั้นเหรอ
ไม่ไปนะสีชวน
ไม่ไป
อยู่ข้างหน้านักเรียนปะ
ไหนอ่ะ
ก็ นะ ตอนนั้นเรียนปะ
เรียน อันนี้เจ้าของไม่รู้นะว่าต้นนี้มีอ่ะ
เลิกเรียน เรียนปะอ๋อเลิกเรียนแล้วตอบอย่างนี้จบเลย
เจ้าของไม่รู้นะ
กูก็ไม่รู้
พ่อแกปลูกมาไม่ถึงตรงนี้หรือเปล่า
ไหนอ่ะ
กูว่าแกไม่ได้รดน้ำเลยต้นเนี้ย
แกรดน้ำอยู่ต้นเดียวต้น
นึกออกไหม แกน่าจะรดไม่ใช่ต้นอื่นฝั่งนั้นอะ ต้นเนี้ยมันคือเราเคยเห็นตอนที่แบบ ปลูกแรกๆอะ
ไปดูต้นลังตังไก่ไหมไอ้พันเล่นๆนั่นไง
นะต้นไหน นั่นมันเต่า
เสียดายจังไม่ทันเลย
คัน คนละอย่างกับต้นเต๋าที่แบบหรือเปล่า เพราะว่าต้นเดียวกันแน่เลย
โอ้โห
แต่เราเห็นแบบมันมีใบที่ว่ามันมีหนามมีอะไรอีก
ไปจริงเมื่อกี้
มันน่าเอาไปเก็บเหมือนกันนะถ้ามันมีแบบผักอะ เอาไปผัด ยอดเลยนี่ ฮะ เฟิร์นเนี่ยเฟิร์น กลัวตายเหมือนกันเก็บผิด
นี่กระท่อมเหลือแต่หนอน หนอนกินใบ
<laughs> แล้วว่า คนปลูกเขาไม่รู้ว่าตรงนั้นยังมี เขานึกว่ามีแต่อันนี้ที่เอามาปลูก
คุณราก ปลูกยังไงวะเนี่ย
โตแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอามาปลูกใหม่ ตายไปก็ตายปลูกใหม่ได้ ทุเรียนหาเหรอ
เดาปะเนี่ย แล้วคิดดูนะตรงนี้มันจะมีเดาใช่ไหมแล้วกูขนเดาอ่ะ จากตรงนั้นอ่ะข้ามไปฝั่งนู้นคิดดูแล้วเดาอย่างหนักอ่ะ
เทียมเหรอ
เดาเออใช่ ไอ้ที่ตามโต๊ะอ่ะแล้วนึกดู
นี่แหละพวกนี้นะ
ท่อนแบบนั้นอ่ะ ยกกันไปเราได้ประมาณ2 ท่อน